ทางกองทัพเรือก็ได้มีการจัดแถลงข่าวการแข่งขันไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติ วันนี้ค่ะที่บริเวณชายหาดแหลมสมิลาบริเวณที่นางเงือกทองนี้นะคะ ก็ได้มีการแถลงข่าวจัดการแข่งขันไตรกีฬานารีเฉลิมพระเกียรติ The Series by King Power จากผืนทะเลสู่ภูผาจากฟากฟ้าสู่มหานทีสนามที่สาม ทหารเรือบินหลาป้องสมุทรทารักษาเมืองใต้เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความเสียสละและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์นั่นคือวันอาภากรในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมของทุกปี งานนี้มีนายอัมพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพลเรือเอกกฤษฎาพรพันธุโพธประธานกรรมการบริหารสวัสดิการกีฬากองทัพเรือประธานกรรมการอำนวยการการจัดการแข่งขันไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติรวมทั้งพลโทชุตินธรทัตตานนท์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลารวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะรวมถึงมีภาคเอกชนด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นนายประพลจารุสไลพงศ์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายฐานสนับสนุนการพัฒนาปิโตรเลียมบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ สำหรับการแข่งขันไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ตามแนวคิดและปรัชญาจิตใจที่เข้มแข็งและดีงามล้วนอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันในห้วงเวลาสำคัญนั่นก็คือระหว่างเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงกันยายนเพื่อเก็บคะแนนสะสมต่อเนื่อง ห้า สนามณพื้นที่หน่วยต่างๆของกองทัพเรือเพื่อเทิดพระเกียรติบูรพมหากษัตริย์และกระตุ้นให้บุคลากรของกองทัพเรือตลอดจนประชาชนทั่วไปหันมาสนใจการเล่นกีฬาและฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรงผ่านการแข่งขันไตรกีฬาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำการขี่จักรยานและก็การวิ่งทางไกลค่ะ โดยกิจกรรมการแข่งขันสนามที่สามในชื่อการแข่งขันว่าทหารเรือบินหลาป้องสมุทรทารักษาเมืองใต้ โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของทัพเรือภาคที่สองรั้วของชาติผู้พิทักษ์รักษาความมั่นคงทางทะเลซึ่งทำหน้าที่อย่างเต็มประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลโดยหัวใจสำคัญในการสร้างทหารที่ดีอันเป็นรากแก้วของราชนาวีไทย